ผู้ชมครับเพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปที่แล้วมันจบลงตรงนี้เลยตรงที่แอดกำลังพามาฟาร์มเวลตัวละครอยู่ที่เมือง Green Despair ตรงบริเวณจุดวาร์ป โดยมี monster ที่ชื่อวิกกี้ลีฟนะครับนี่ฮะวิกกี้ลีฟเลเวล50เหมาะสำหรับการฟาร์มเวลเมื่อตัวละครเราอยู่ที่ประมาณเลเวล35นะ35ไม่เกิน50นะฮะแต่มีข้อแม้ว่าต้องใส่อุปกรณ์มา เพียบนะครับใส่อุปกรณ์มาเพียบ พร้อมลุยนะครับ กับอีกจุดหนึ่งที่จะไปที่ไปก็คือแมงป่องนะครับแมงป่องที่เมือง Desert Scream แต่รอบนี้แอดจะพาคุณผู้ชมกับเพื่อนๆมาขายของกันดีกว่า แอดจะวาร์ปเข้าเมืองนะครับ เอาละครับ เมื่อวาร์ปเข้าเมืองมาแล้วเนี่ยนะฮะวาร์ปเข้าเมืองมาแล้วแอดจะพาคุณผู้ชมเพื่อนๆไปขายของกันเพราะว่าแอดไปฟาร์มเวล EXP ฟาร์มเวลตัวละครเนี่ยได้ของมาเพียบเลยนี่ฮะเยอะมากเลยนี่ อะไรที่มัน ไม่ได้ใช้หรือว่ามัน ใช้ไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยเนี่ยขายเลยนะฮะเนี่ย ถ้าเราแตะตรงขาย item เราจะรู้ราคานะครับแตะปั๊บ เลือกสำเร็จเราจะรู้ราคาเนี่ยขายได้900นะครับชิ้นนี้ได้900นะฮะเราก็ ขายเลยเห็นด้วย นะ ชิ้นที่2ชิ้นนี้ ได้เท่าไหร่เอ่ยเราก็แตะที่ขาย item นะฮะขาย item เสร็จปั๊บก็มาแตะที่ดาบแล้วก็เลือกสำเร็จ ได้อีก300นะฮะ กับอีกกรณีหนึ่งคือเราไม่ดูแล้ว เราจะขายเราไม่ดูราคานะครับไม่เช็คราคาเราขายตรงนี้ได้เลยนะนี่ ตรงนี้ได้เลย กรณีที่เราไม่เช็คราคาเนี่ยขายปั๊บ นี่ฮะ ขายปั๊บ อันนี้ขึ้นมาให้เราดูว่า อ๋อ Iron Armor Helm มันมี2ชิ้นเราขายหมดเลย2ชิ้น ที่เขาให้เราเลือกเพราะว่ามันมีหลายชิ้นเราขายทั้งหมดเลย อันนี้คือขายวิธีที่1กับอีกวิธีหนึ่งที่จะไปขายคือวางร้านฝากร้านขาย นี่พอขายเสร็จแล้วเราก็เนี่ยตรงนี้เงินตรงนี้เราก็ได้เพิ่มมาเห็นไหมครับ 260,000 กว่าแล้วทีนี้เราไปดูที่ร้านขายก็ต้องเข้าไปที่ GPS นะครับแล้วก็ไปที่ Bloody Ice แล้วเข้าไปที่เมืองเลยนะครับเมือง Bloody Ice ปั๊บเข้าไปที่ตัวเมืองพอเข้าที่ตัวเมืองปั๊บเนี่ย มันจะมีตัวละครอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นแม่ค้าขายของ คนนี้ครับนี่คนนี้ นี่เธอชื่อ Lady เยคาเทริน่านี่ครับ Lady เยคาเทริน่า Agent Shop นะครับ Agent Shop วงเล็บไว้ Agent Shop ก็แตะที่ตัวเธอนะครับนี่ฮะ ตรงนี้ มันขึ้นตรงนี้เป็นเมนูแรกก็คือเมนูที่เราต้องการจะซื้อเราอยากจะซื้ออะไรอยากจะซื้อคริสตัลก็แตะที่คริสตัลรอแป๊บหนึ่ง นะเขาก็จะขึ้นมาให้เราเลือกนี่ฮะแต่ว่าตอนนี้เลเวลเรายังไม่ถึงคริสตัลที่เขามีขายเรายังใช้ไม่ได้เลยเนี่ยฮะ แล้วก็เขาซื้อขายกันเป็นเพชรนะครับ กับอีกอันหนึ่งก็คือลงทะเบียน อันนี้ดู armor นะครับ armor ก็คืออุปกรณ์สวมใส่ ของเราใช้ Battle Helm อ้าว นี่ครับ เนี่ย Battle Helm เนี่ยที่มีวางขายอยู่นะฮะ แล้วก็ Battle Boot เนี่ย Battle Boot เนี่ยก็มีวางขายอยู่ นะครับเนี่ยเรา จะซื้ออะไรแต่เราอย่าลืมว่าต้องมีเพชรนะครับต้องมีเพชร ทีนี้เมนูที่2นี่เป็นการลงทะเบียนอันนี้คือเราขาย เมนูแรกคือการเราจะไปซื้อเมนูนี้คือเราจะไปขายแล้วเนี่ยแอดทดลองวางขายด้วยขายได้ด้วยเห็นไหมนี่ เฮ้ยทำไปเล่นไป นี่ แอดขายชิ้นนี้ได้ Battle Glove บวก3 2สล็อตเฮ้ย ไม่น่าเชื่อ เนี่ยแอดขายไป2เพชรใช่ไหมครับ ขายได้ด้วยลองรับสิรับเลยปั๊บ โดนหักภาษีไปครึ่งหนึ่ง ฮะค่าธรรมเนียม แอดก็ได้เพชรมาแล้ว1เม็ดใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นอุปกรณ์ระดับต่ำ ไม่น่าขายได้แต่ก็ขายได้ดูสิ นะฮะแล้วก็เหลืออีก2รายการที่แอดลงวางขายไว้นี่แอด จะยกเลิกนะฮะ ยกเลิกก่อนแล้วเดี๋ยวมาวางขายใหม่ว่าแอดจะวางขายอะไรยกเลิกก่อนเลยยกเลิกการลงทะเบียน นะฮะทีนี้คุณผู้ชมกับเพื่อนๆถ้าไม่เคยเล่น Cabal นะครั้งแรกเนี่ยจะขายก็มาตรงนี้นะครับมาแตะลงทะเบียนแล้วก็ไปดูว่าเราจะขายอะไร นะเราจะขายอะไร ดูอุปกรณ์เราครับเราจะขายอะไร อันนี้คือ Battle Helm บวก3เมื่อกี้นี้ที่ยกเลิกมาอันนี้คือ โคลาอะไร Colon Eye Colon Eye Off บวก3อีกเหมือนกัน อันนี้คือ Reinforced Battle Glove อ่ะมาดูอย่างอื่นช่องอื่นที่มีอะไรขายอีก นี่อันนี้ขายได้ครับ Sin Battle Glove นะ Sin Battle Glove บวก5เนี่ยโอเคเลยเนี่ยแอดจะลงอันนี้ขาย นะฮะ ก็วิธีการลงขายก็คือแตะตรงนี้อีกทีหนึ่งลงทะเบียน แตะปั๊บเนี่ยฮะลงทะเบียนจะขายเท่าไหร่แอดจะขายสัก4เพชรแล้วกัน4เพชรเยอะไปป่ะเนี่ย ขาย3เพชรก็ได้นะครับขายเป็นเพชรนะครับForge Gem นะครับ แอดขาย3แล้วกันแตะเลข3แล้วก็โอเค นะขายถูกๆก็จะได้ขายง่ายหน่อยแต่ว่าก็จะต้องดูก่อนนะว่า ไปเช็คดูนะเดี๋ยวลองไปเช็คดูว่า ไอ้อุปกรณ์ระดับต่ำเนี่ยมีคนอื่นเขาขายราคาเท่าไหร่ ฮะแอดขายไป1ชิ้นแล้วใช่ไหม เสื้อเนี่ยไม่มีอะไรIron Armor Glove ตัวเนี้ย บวก3อันเนี้ยแอดก็จะขายด้วย แต่อีกทีแอดก็ขาย3เหมือนกันอ่ะ แอดขาย3เหมือนกันนะครับลองดูนะครับ อีกชิ้นหนึ่งลงทะเบียนได้3ชิ้นนะครับฟรีลงได้3ชิ้นนะครับเนี่ย3ชิ้น1 2แล้วเหลืออีกชิ้นหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่ง ชิ้นหนึ่งแอดเอานี้ก็แล้วกัน Battle Helm ดีไหมอ่ะ Arena Force Battle Glove อันนี้เป็น Colon Eye Colon Eye Off บวก3มาเอาอันนี้ก็ได้เอาอันนี้ก็ได้นะครับแอดจะเอาอันนี้ขายแล้วก็แอดจะขายแค่2ก็พอ เนี่ย โอเค ลงทะเบียนเสร็จปั๊บเราลองเข้าไปดูว่า สินค้าที่เราลงทะเบียนไว้เนี่ยมันถูกไปเปล่า มันถูกเกินไปหรือว่า มันแพงกว่าเขา ของเรานี่ ไอเทมระดับต่ำของเรานี่ไม่มีใครมาลงวางขายเลยนี่ ลองดูที่ว่าถ้าเป็น armor เราลงไปอะไรนะ เราลงอะไรไปเอ่ย ซิน Battle Glove นะครับเราดูซิน Battle Glove ซิน Battle Glove อยู่ข้างล่างนะครับ ซิน Battle Glove Battle Glove อยู่นี่ถุงมือนะครับ ซิน Battle Glove ยังไม่มีมานะครับยังไม่ลงนะครับ ก็เดี๋ยวว่างๆเราก็เข้ามาดูฮะ ซิน Battle Glove เนี่ยยังเป็นมาเทียน ปั๊บเนี่ยมันบวก skill เนี่ยอันนี้เป็นระดับต่ำนะครับมีขายแล้วนะครับ นี่8เพชรนะฮะ ดังนั้นจะเป็นพันลาเดียม เป็นของราคาสูงทั้งนั้น เป็น ไอเทมระดับสูงทั้งนั้นเลยของเรานี่ยังไม่มีเลยนะครับ ยังไม่มี นะฮะของเรายังไม่ออกเลยยังไม่ลงมาเลยนะครับ 6เฮ้ยแต่นี่ skill amp น้อยนะครับ skill amp น้อยแต่ค่า Attack เพิ่มเยอะ ลองดูนะครับแอดจะใช้อันนี้ก็แล้วกัน 14,000 ท่านเองซื้อชิ้นหนึ่ง ซื้อเรียบร้อยมาแล้วนะครับ นี่เลยนี่ นะฮะ Attack Skill นะครับ Shot Impact ลองดูนะครับไม่ใช้ไม่ได้ เฮ้ยสล็อตเต็ม สล็อตเต็มนะคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ สล็อตเต็มก็ต้องรอให้เราผ่านตรงนี้ก่อนนะครับนี่ ต้องให้ผ่านตรงนี้ก่อน มันจึงจะมีสล็อตเพิ่มมาให้ใช้ได้โอเคงั้นก็เอาไว้ในคลิปต่อๆไปแล้วกันแอดจึงจะ มาพา ไปดูนะครับว่าเราจะ ใส่ skill ใหม่แล้วก็อัพ skill ยังไงแต่คิดว่าไปถึงตรงนี้เพื่อนๆของคุณผู้ชมที่เพิ่งจะเล่นเป็นครั้งแรกก็น่าจะพอคลำทางไปได้แล้วนะครับ นะฮะพอจะคลำทางไปได้แล้วล่ะน่าจะไม่สเปะสปะแล้วแหละก็หวังว่าจะสนุกกับ Cabal นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ